เดียวก่อน
ถอยลงมา
ถึงตายไปคนหนึ่งก่อน
เหรียญก้อนหินนั่นแหละเหรียญก้อนหินน่ะเออเหรียญนั่นแหละ
เจอ pickaxe ด้วยมีไว้ทำอะไรอะ คุณเบนลองใช้ยัง pickaxe อะ
พยายามไปขุดหิน ไปขุดหินครับ
แล้วมันทำอะไรอะ ไอ้คุณหินเนี่ยมันทำอะไร
ไว้อัปเกรดกองไฟ
โอ้เอาไว้อัปเกรดกองไฟเอามาปิ้ง
อุ้ย
ลงไปแล้ว
ไม้ฉันอยู่ไหน
ได้ไม้ไม่กี่อันวะ
คือต้นไม้ใน ต้นไม้ในเกมโค่นได้ทุกต้นครับเวลาว่างก็จะโค่นให้หมดทั้งทุกต้นในแมปเลยก็ได้
อ๋อทำสติ๊กมาให้ละ
หน้าที่ หน้าที่ฉันคือ
ทำอะไร
ถือ
ถือ
ได้
ท่อนไม้ใหญ่
ต้นไม้อันใหญ่
ท่อนไม้อยู่ไหนอ่ะ
ถ้าใครเปิดไฟ
ไหนวะ
ไม่ เตรียมช่องว่างใส่กระเป๋าได้ละ ท่อนไม้อยู่ไหน
มันต้นเล็กเปล่าเลยไม่มี
ต้นไม้กูอยู่ไหน
ไปหาต้นที่มันเป็นต้นเป็นทรงอ่ะ
ไปต้นหนึ่งไป
ต้นที่มันเป็นทรง
ข้างบนนี่
อันนี้ก็ไม่ทรง ตามมันยัง
เอางั้นเลยเหรอ
วิ่ง ต้องวิ่งตามคนถือตะเกียงอันเดียว
เนี่ย เป็นทรง เนี่ย ต้นสูงสูงเนี่ย
โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่ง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 
นี่เลย บิ๊กเบิ้ม
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเอง
ไม่
คุณลิน
ถอยไป
ดีก็
ส่องไฟ
อย่างถอยไปอย่าง
ส่องไฟไปข้างบน
อืมลองลองเทสแล้วโดนขวานไม่เป็นไรแต่จะโดนต้นไม้ทับตายแค่นั้นแหละ
เนี่ย เออ
นี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำเหมือนพวกลักลักลอบตัดไม้เนาะ
ลักลอบตัดไม้
นั่นไง มันล้มไปทางเนิน
อืม
ไหนเห็นไหม
ขึ้นอย่างเงี้ย
อุ้ย
โค่นโค่นโค่นไปทางยอดเขาอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค เก็บไม้ละ
เป็น
มี stick แล้วใช่ไหม
เป็นการลงมาที่แม่งโหดสัตว์ สติ๊กมีอยู่สองมีอยู่หก
โอเค มีผ้าอยู่ เฮ้ย เราก็ไม่ฉีกผ้า ตรงนั้นมา
ผ้ามีใช้กี่อันนะผมมีเศษผ้าอยู่หนึ่งอันไม่รวมเบนเดจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาของแป๊บนึง
เอ้ยเจ็ดอัน
ใช่ตรงนี้แปลว่าที่มีบ้าน
เจ็ดอันไม่รวมเบนเดจ
โอเคได้ที่พันขามาแล้ว
เอา ลกงั้นน่ะ เออ ไปอีกไกลอยู่ ทางนี้ทางนี้
แม่งโคตรเด่นเลย กลางถนนเนี่ย
รอกูด้วย
เห็นเขื่อนอยู่มีเขื่อน
เราจะไปพักกันตรงเขื่อนใช่ไหม
ใช่ ตรงท็อปพีค่าดาม มันจะมี มันจะมีสิ่งก่อสร้างอยู่หนึ่งอันน่ะ ไปตรงนั้นแหละ
เห็นว่าตกปลาให้ตกที่เขื่อนแหล่งน้ำอ่ะที่ทะเลเขาว่าไม่ได้
น้ำจืด
เขาว่ากัน
ตกน้ำจืด
อืม
ทะเลไปตก
งั้นก็ตั้งแคมป์ตรงนี้เลยไหมล่ะ
แล้วต้องไปรับคุณก๊อฟด้วยไม่ใช่เหรอ
ต่อในบ้านแหละ เราขึ้นไปรับคุณก๊อฟอีก
แล้วคุณก๊อฟเหรอ
เนี่ยเราต้องเดินไป
คุณเบนทาสี
อ๋อ
airfield เห
ขวานเป็นสีขาวไง
เป้าหมายเป้าหมายของเราคือ
เจอ
เอ เค สีเขียวครับไม่สีขาว
ไงผมเห็นเป็นสีขาวเนี่ย
ทำยังไงผมบอกแล้ว
อ่านะครับมันคือสีเขียวครับ บอกแล้วนี่คือ
ว้าวผมเห็นเป็นสีขาว
สีเหรอ
อืม
อ๋อ มันคือมันคือสีเขียวครับ
อ๋อเขียวอ่อน
ถ้าอินเสร็จขึ้นเสร็จขึ้นมาจะเป็นสีเขียวเขียวอ่อน
อ่อนชิบหายเลย
รอด้วย แบกท่อนซุงสองอัน
มีใครจะ
เป็นคนที่ช้าตลอด
มีใครจะว่างมาโดด โดดเขื่อนกับผมบ้าง สนใจไหม
ไม่โดด
กด บี ข้ามตรงเนี้ย
ไปนู่น
บัตรที่จำจะใครจะบัตรที่จำก็บัน
ไม่โดด
โอ้ย
ไป
แหล่งน้ำ อุ้ย สีวิไล
ผมมีเชือกอยู่
ลงน้ำ
สีวิไล
เอาไหมให้ผูกขาโดดลงไป
ล็อกกุญแจมือแล้วเดินลงไป
จำหน้าหักก็ดีซะ
ลงน้ำตัวไม่เปียกวะ
แป๊บนึงกินน้ำก่อน
มันบักก็ได้มั้งรีบไปเถอะครับ ผมแม่งวิ่งวาร์ปแล้ว
ลองกินน้ำเปล่าที่ตายไหม
ไม่ตาย
กินน้ำไงวะ
กด F
แป๊บนึงรอด้วย
เอาหน้าจิ้มน้ำแล้วก็กด F มันจะเอามือลูบหน้า กดย้ำได้นะไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
โอ้กดเอฟเอาได้
action มันหมด กดย้ำได้
เอออิ่มเออได้
น่ะ
ได้กินได้
กินน้ำเห็นขึ้นไฮเดรตเลย
ขึ้น กดย้ำๆมันกินน้อย กด F รัวๆเลยอ่ะ
ขึ้นขึ้นผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วผมผมมันเกี่ยวแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย มีน้ำแล้วกินหนอนดีกว่า
ไฮเดรตโอเค
ขอสองครั้งพอ
เอาขอกินหนอน
เดี๋ยวแล้ว
เหมือนตัวเหี้ยเลยลุมกินตับกันอยู่แถวนี้
เออฉายไฟไว้ฉายไฟไว้ฉายไฟไว้อีก
ดังตัวเห็น
เฮ้ยเราเรา
ทีอีกทีกินไปอีกที
เราทิ้งหนอนแล้วนี่หว่า ใครอยากลงไปว่ายน้ำไหม แล้วของก็จะลอยตามน้ำ
ใครมีหม้อไหม
เป็นอะไป
จะหุงข้าวเล่น
หม้อเออ ยังไม่ได้ล่าหม้อเลย หม้อกับกระทะ
ลาหมอก
ลาหม้อ
มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ว่าคำพูดอะ
ลา
โอ้เจอบ้านด้วย
บ้านสองชั้น
หม้อ
นี่ไงฟืน
ไปเราไปตั้งแคมป์กันตรงนั้นก่อน
ตรงไหน ตั้งนอกบ้านดีกว่า
ในบ้านเลย
จะสิวิไลเหรอ
ในบ้าน ในบ้านเราเคยตั้งแล้วอ่ะ
ก็ตั้งอีกได้
อ่า
ทิ้งตัวค่อยมาทิ้งในบ้านแต่เราไปตั้งแคมป์ในป่าก่อน
จะได้ออกกัน จะได้ออกตรงนี้เลย
งั้นก็นี่
จะเล่นต่อไหมผมออกแล้ว
ท่อนซุงเอามานะเอามาดิผมจะลองดู
ไม่ขีดมียังน่ะ ไม่ขีดมีที่ผมคนเดียวเหรอ
ใช่
ผมไม่มีนะหาไม่เจอเลย
แบ่งไม่ได้ด้วย
เอาขวานเฉาะ
เออ ก่อนก่อนเลิกก็ทิ้งไว้ที่คุณไม้นะ คุณไม้เคลียร์ช่องไว้ด้วย
ฮะ ทิ้งอะไร
ไม่ขีด
ไม่ขีด
โอเค
รู้สึกว่าจะ drop ยากนะไม่ขีด
แล้วผมต้อง
สังเกตไหม
แล้วผมต้องทำไงต่อ
เฮ้ยเสียงซอมบี้แล้วใครยิงอ่ะ
ไม่มี
บั๊กเปล่าไม่มีเสียง
ตั้งไฟไปก่อน แต่ตาบอดเลยตั้งไฟ
ไม่ปิดประตูกันนะขึ้นขึ้นบ้านอะ
เอาไฟดับ
ตาบอดตาบอด แล้วมันต้องทำยังไงอะ
ไม้สติ๊ก แล้วก็ผ้า
เอาไม้เอาผ้าผ้าผสมไม้สติ๊กมันจะมีคำสั่งที่ว่าไม่ใช่ทำไม้ดามขา มันจะเป็นกองขี้เถ้าสี่ช่อง
นี่ไง ขยับก่อน ขยับ ขยับ ขยับมานี่ ขยับมานี่ขยับมานี่
ปิดปิดปิดไฟเถอะผมว่าผมจอมืดไปแล้ว
ขยับมานี่ โอเค แล้วก็เอาไม้ใส่
แล้วก็ถือไม้ขีดที่มือแล้วก็เลื่อนคอแล้วกดจุด
แล้วก็ไม้ขีด หันหน้าออกก่อน ไม้ขีดอยู่ไหน
อ่ะถ่านไม่ ไม้ไม่เอาใส่เออ ต่อไปไม่ขีดอยู่ที่ใครล่ะ
โอ้โห
โอ้โ
หมดแล้ว
เออเหอะ
ห
ร้อนแรงอย่างกับไฟเยอร์
สีวิไล
มันคือรัสครับ
ดูงี้น่าเอาก้อนหินมาด้วย ไอ้เอา pickaxe มาด้วยเอาขุดหิน
โอเค
มันมีการอัปเกรดครับผมว่าสมมติว่าถ้ามันมันไม่อัปเกรดผมว่าวางหม้อไม่ได้นะให้เดา
ปิ้ง flare ก่อน อ้าว flare หาย
มีคนหยิบไปดิ มีใครหิวอาหารบ้างอ่ะอาหารอุ่นไป
นี่นะผมเพิ่มไฟไปนะ ผมผมใส่
เนี่ยคุณลินเห็นเปล่ามัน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 กำลังแดงใช่ไหมคุณลิน
ใส่ไม้ไปสองอัน
ตาบอดตาบอด
ด้านข้าง
อือฮึ
อืม
เอานี่อุ่นเล่นได้ไหมไม่ได้
ก็ดีไม่ดีอนาคตจะต้องมีการอุ่นนงอุ่นน้ำอุ่นอาหารก่อนกิน
บางครั้งหน้าหนาวไง
โอเค
ถ้ามันมีหน้าหนาวมา
มันก็หนาวแล้วครับควันออกปากตลอด
เฮ้ย ปิดประตูขังตัวเองข้างนอกทำไมเนี่ย
เปิดลมชมชื้น เฮ้ย
โอเค
Erotic กันหน่อยดิ ทำ erotic วิ erotic
เออ
โอเคเอทีก่อนไปอีโรติก
erotic
เดี๋ยวเดี๋ยวกดแล้วมันลืม
ท่าไหนนะ นอนนอน คนหนึ่งนอน
คนหนึ่งนอนกับอีกคนหนึ่งนั่งแล้วก็แอด
เร็ว แคปวิดีโอไว้อยู่เนี่ย
ถือปืนแล้วก็แอด
erotic หน่อย
นอนเหรออ๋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 อแป๊บนึงแป๊บนึง
ถือปืน คนเล่นนอน จูบปากสักที
คุณลินคุณลิน เอฟ สามไม่ใช่เหรอ
ก่อนนอน
เอฟ สาม
ถือปืนด้วย คนนอนถือปืน
เออใช่
โอเคเดินไปขยับไปแอนไป
ยังยังยัง
มันปืนสั้นไม่ใช่ปืนยาว
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ปืนสั้นจะเหมือนกอดคอเออ ไป
ใกล้อีก
จู่จุ๊บ
คานเข้าไป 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 มันยังไม่ใกล้กันเลยเนี่ย ตัวยังไม่ติดกันเลยอ่ะ
ไอคนต้องคานมาไอคนคานเนี่ยคานเนี่ยคานมา
เอ้ย
ไอทางที่ขยับไม่ได้นั่งอยู่
ไม่ใช่ต้องนั่งยองๆหรอ
นั่งยอง
นั่งยองเหรอ
อืม อืม เออ ไปเดี๋ยวเข้าไป
ตอนนั้นเห็นนั่งท่านี้ได้เลย
แอน
แต่กล้องนี่ก็
มันมันทำชนตัวกันไม่ค่อยได้แล้วเหรอ
อือฮึ
ถูกปะ
น่าทำให้ชนตัวไม่ได้แล้ว
ให้อยู่เหลี่ยมซ้ายแล้วให้พี่หันขวาไปได้ไหมชน ให้พี่แอนหันขวานหัน
มันก็จะโดนเลื่อนออกมา
อืมโดนเลื่อนออกมาจริงเลย
โดอดเลย
มาก่อนได้ <laughs>
เมื่อก่อนยังอีโรติกได้อยู่เลย อุ้ยอาหารอาหารร้อนอาหารร้อนอาหารร้อนโอ้ยหยิบหยิบหยิบ
โอ้
โอ้
มา
โห
ยอันนี้พอง
มา
อาหารแดงแป๊ดเลย
แล้วเนี่ย
มัวแต่อีโรติกกันเนี่ย
มือพองอ่ะ
หยิบดิ
มือพองน่ากินดูแล้ว มันอี
โห
เดี๋ยวลอง
ทอดิ
แม่งของเฮ้ย damage เลยอ่ะ โหแม่งถึงกับ damage เลย ไหนขอลองกินดูหน่อยดิ
อีทอดิ
แล้วมันยังกินได้อยู่เลย
ไหน
รักร้องเอื้อขึ้นมานะ
ไปขุดหนอน
อีทเออ
อ๋อลืมไปเปลี่ยนเป็นขวานละ ว่าจะให้ไปขุดหนอนให้หน่อย จะกินหนอน
บอก
โอเค
อีทเออ
โอเคเอาไปคนละยกคนละยก
เลิกถ่ายแป๊บ <laughs>